สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Mobile Training อีกครั้งหนึ่งหลังจากห่างหายกันไปนานนะครับ เพราะฉะนั้นบางคนก็จะพัฒนารูปรูปสวยทั้งทั้งทั้งตึงทั้งฉีดโบท็อกซ์ทั้งร้อยไหม ทั้งฟิลเลอร์ ทั้งเอ่อทั้งซิลิโคนซิลิโคนโอ้ทั้งตัดแต่งตรงนั้นตัดเติมตรงนี้เหลาตรงนั้นเหลาตรงนี้ พัฒนาแต่รูปหมดเลย แต่จิตไม่ไหวคำว่าจิตไม่ไหวนี่คือ อาจจะไม่ใช่จิตที่ทำร้ายใครนะครับ แต่จิตอ่อนไง จิตอ่อนโดนกระทบกระทั่งโดนกระแทกแดกดันโดนเสียดสีโดนคนมองโดนคนพูด จิตตกง่ายมาก สมมติว่าถ้าเราถ้าเราติดอยู่ที่รูปนะเราก็ทำรูปสวย แค่วันดีคืนดีมีใครมาทักเราสักคนหนึ่งบอกว่าพี่ ทำไมหน้ามองๆไปล่ะ พี่หนังตาตกแล้วนะพี่มีถุงใต้น้ำที่มีถุงน้ำตาใต้ตาแล้วนะอ่าพี่ทำไมรอยร่องแก้มมันลึกจังเลยแล้วโอ้โหพอเจออย่างนี้ปั๊บ เสียเซลล์เลยครับ ต้องไปหาเงินเป็นแสนเป็นล้านเพื่อที่จะไปไปหามีดหมอแล้วก็มาผ่ามาตัดมาเย็บมาดึงมารั้งมาฉีดเต็มไปหมดบางคนโดนทักทีนึงฉีดทีนึงทักทีนึงฉีดทีนึงฉีดจนกระทั่งหน้าแข็งปักอย่างหินละ ยิ้มยัง ยิ้มยังไม่รู้เลยว่ายิ้มเลย <laughs> ผมเจอลูกศิษย์คนหนึ่ง <coughs> เขาฉีดฟิลเลอร์มาเนี่ยฉีดเป็นร้อยครั้งเลยนะผมไม่รวมอย่างอื่นเนี่ยเขาเป็นคนบอกผมเองอ่ะฉีดเป็นร้อยครั้งเลย บอกอาจารย์ เวลายิ้มลำบากมากเลยทำไมอ่ะมันยกแก้มไม่ขึ้น <laughs> มันแข็งตรงนี้มันแข็งหมดเลยนะฮะเพราะนั้น เราก็ต้องพัฒนาพัฒนาจิตสี่อย่างเลยนะ พัฒนาจิตเพราะฉะนั้นคนที่พัฒนาจิตจะถามว่ารูปต้องพัฒนาไหมก็ต้องพัฒนาสิครับรูปคือกายของเรานะทำไมเพราะถ้ากายของเรามันไม่แข็งแรงกายของเรามันแย่กายของเรามันโทรมกายของเรามันไม่สมบูรณ์ไม่สมประกอบ มันก็ทำให้จิตเราอยู่ลำบาก ถ้ากายพังจิตก็อยู่ไม่ได้ก็ต้องหลุดออกไปก็คือตายถูกไหมฮะกายมันแย่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรักษากายเราให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงดูแลตัวเองให้ดีปกป้องตัวเองให้ดีแล้วก็ทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้อย่าให้อะไรที่มันทำให้เป็นตัวบั่นทอนร่างกายเราที่เสื่อมเร็วกว่าวัยอันควร คำว่าวัยอันควรเร็วกว่าวัยอันควรหมายว่ามันเสื่อมไปตามวัยอยู่แล้วครับคนห้าสิบหกสิบคุณจะมาสวยปิ๊งปึ้งอะไรเขาเรียกสวยปิ๊งปังเด้งดึงดังเหมือนเด็กอายุสิบสามมันเป็นไปไม่ได้คนอายุสี่ห้าสิบจะมาผอมเพรียวแขนเรียวๆเล็กๆดูแล้วท้องแบนๆไม่รู้จะเอาไส้ไปตรงไหนบ้างหรือตัดไส้ไปแล้วเป็นฟุตๆออกไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ จะทำได้ยังไงเพราะว่าคนอายุมากเนี่ยยังไงการเผาผลาญน่ะมันไม่มีทางที่จะสู้เด็กได้อยู่แล้ว เด็กเนี่ยกินให้เต็มที่กินยังไงก็ตามอ้วนยากฮะแต่พออายุมากๆเข้ากินนิดเดียวอ้วนอดอาหารมาเจ็ดวันลงไปสองขีดกินข้าวมามื้อเย็นมื้อเดียวเต็มที่เท่านั้นเผลอไปด้วยความหิวขึ้นมาสองโลครึ่งมันเป็นเรื่องธรรมชาติเพราะฉะนั้น เราก็รักษารูปเราให้จิตมันอยู่ได้ถ้ารูปมันอยู่ไม่ได้หรือกายมันอยู่ไม่ได้จิตมันก็อยู่ไม่ไหวครับมันก็ต้องถอดร่างออกไปไปอยู่ที่อื่นนะครับเพราะนั้น เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรักษาตัวรูปแม้มันจะมีแค่ส่วนเดียวแต่เราก็ต้องรักษาให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ แต่ที่จะต้องพัฒนาอีกสี่อย่างคืออะไรล่ะ สี่อย่างคือจิตของเราพัฒนาเวทนาสัญญาสังขารและก็วิญญาณ เวทเพราะนั้นเราจะเรียกง่ายๆว่าจิตเราจะมีมีการทำหน้าที่อยู่สี่อย่างคือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณคือรับจำคิดและรู้เออเวทนาคือรับสัญญาคือจำสังขารคือคิดวิญญาณคือรู้ครับ จำง่ายๆคือ รับกับจำคือขั้นต่ำ คิดคือขั้นกลางรู้คือขั้นสูง เพราะฉะนั้นเราเนี่ย รับกับจำมาตลอดชีวิตนะรับมาจากสิ่งที่พ่อแม่บอกรับจากที่ครูสอนรับมาจากหนังสือตำราที่อ่านเอกสารวารสารใดๆก็ตาม หรือกระทั่งประสบการณ์ที่เราได้เดินทางไปตามที่ต่างๆเราก็รับมาพอรับแล้วก็จำรับก็จำแล้วก็จำแล้วเวลาจะใช้ก็ใช้จากความจำที่เราจำได้นั่นแหละไปร่ำเรียนอะไรมาเราก็รับมาแล้วก็จำ พอถึงเวลาจะใช้ก็ใช้จากไอ้สิ่งที่จำนั่นแหละ ทำตามสิ่งที่เราจำได้นะครับนี่คือเป็นขั้นต่ำตลอดชีวิต ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้คิดเลยถ้าใครคิดก็ได้เปรียบใครไม่ค่อยคิดก็เสียเปรียบ นะครับเพราะถ้าไม่คิดมันจะไม่มีทางขึ้นไปขั้นสูงเลยครับคือรู้ แต่ถ้าคิดเริ่มคิดเมื่อไหร่ล่ะมีโอกาสจะรู้แล้วเพราะฉะนั้น ยกตัวอย่างแล้วกันนะถ้าเราฝึกคิดคิดไปเลยคิดอะไรไม่รู้ว่าคิดอยากหางานคิดอยากทำงานทำการคิดอยากหาเงินคิดอะไรก็สารพัดไปเลยนะ วันดีคืนดีพอมีเหตุการณ์ขึ้นมาถึงเราแล้วเราอ๋อมันต้องแก้อย่างนี้พอมีปัญหาปั๊บอ๋อมันต้องแก้อย่างนี้มีปัญหาอะไรขึ้นมาทั้งการงานในชีวิตมันก็อ๋อต้องคิดอย่างนี้สิทำอย่างนี้สิพูดอย่างนี้สิอย่างเงี้ยไอ้ตรงอ๋อนี่แหละคือความรู้ที่มันเกิดขึ้นจากการมีปัญญา เพราะฉะนั้นใครที่รับกระจำมาตลอดไม่มีโอกาสที่จะรู้คือไม่มีโอกาสที่จะใช้มีจิตขั้นสูงเลยเพราะมันไม่ได้ผ่านจิตขั้นกลางคือคิดนะเพราะฉะนั้นแน่นอนว่า ต้องรับจำก่อนละเป็นพื้นฐานรับจำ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 มาเรื่อยๆ แต่ถึงเวลาต้องคิดด้วยเมื่อคิดแล้วมันถึงจะรู้ถ้าไม่คิดไม่มีโอกาสรู้นะครับ เอาเป็นว่าเบื้องต้นนี้อยากให้เรารู้จักตัวเองไปก่อนว่าตัวเรานี่แหละคือขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณรูปคือกายมีหนึ่งส่วนจิตก็คือวิญญาณเราน่ะมีสี่ส่วนงั้นถ้าจะพัฒนาตัวเราก็ต้องเน้นที่พัฒนาจิตก่อนเพราะมีสี่ส่วนถูกไหมครับแต่ รูปก็ต้องพัฒนาเพราะถ้ารูปมันไม่สมบูรณ์รูปมันพัง เหมือนคนตกตึกอะตกโพหักแตกหมดเลยร่างกายมันเป็นแบบนี้แล้วมันอยู่ไม่ได้ฮะจิตคือร่างกายพังแล้วอะพอพังแล้วสุดท้ายก็ต้องจิตมันก็ต้องออกไปอยู่ที่อื่นไปหาร่างใหม่ ถูกไหมฮะเป็นเรื่องธรรมชาติครับเพราะฉะนั้น ก็เข้าใจเบื้องต้นก่อนว่า เรามีห้าอย่างนะครับรูปกับ กายกับใจว่าง่ายนะงั้นกายก็ต้องพัฒนาเพื่อทำให้กายสมบูรณ์ส่วนใจต้องพัฒนาครับเพราะเป็นตัวหลักของเราคือมีคุณสมบัติอยู่สี่อย่าง ส่วนจะพัฒนาใจร่างใจอย่างไรพัฒนากายอย่างไรเดี๋ยวไว้วันหน้าเรามาคุยกันครับและผมจะมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับว่าเราจะพัฒนากายอย่างไรให้สมบูรณ์ล่ะให้แข็งแรงให้มีคุณภาพ นะครับและก็ที่สำคัญคือไปอยู่ที่ไหนก็ตามมีแต่คนรักคนอยากเข้าใกล้คนอยากคบหาเรา นะครับส่วน จิตล่ะจิตก็ต้องพัฒนาให้จิตเราเป็นคนที่เป็นคนที่จิตแข็งแกร่งจิตมีคุณภาพ แล้วก็สามารถจะ แก้ไขปัญหาทั้งการงานและชีวิตได้อย่างด้วยตัวเอง แล้วก็ในโอกาสถ้ามีความชำนาญมากพอก็สามารถจะเป็นที่พึ่งให้กับคนอื่นได้นะครับ และเอาไว้เรามาพบกันในโอกาสหน้าต่อๆไปนะครับผมสัญญาว่าผมจะเอาเรื่องราวดีๆมาคุยให้ทุกท่านฟังในการ ในการขับรถ <laughs> ภาษาชาวบ้านเรียกว่า เอามาคุยให้ฟังใน Mobile Training กันนะ <laughs> คำว่า Mobile Training กัน นะครับ แล้วเราจะได้เราจะได้มีเรื่องมีราวคุยกันนะครับไว้พบกันในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ ขออนุญาตขับรถก่อนนะ